สวัสดีค่ะพี่เก่งนะคะวันนี้พี่เก่งจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่ผู้ถือหุ้นนะคะต้องการจะขายหุ้นของตัวเองออกนะคะว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างแล้วก็มีภาษีอะไรมากระทบบ้างนะคะ ค่ะเคสนี้ก็เป็นเคสของลูกค้าโทรมาปรึกษานะคะพี่เก่งก็อยากจะแชร์เคสนี้ให้พวกเราฟังค่ะอาจจะมีกรณีที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะกับพวกเราทุกคนค่ะกรณีนี้นะคะก็เป็นกรณีที่ลูกค้าท่านนี้ค่ะเล่าให้ฟังว่าได้มีการจดจัดตั้งบริษัทมานานแล้วนะคะแล้วก็ได้มีการลงทุนเมื่อตอนนั้นนะคะที่1ล้านบาทโดยผู้ถือหุ้นทั้งหมด3คนนะคะค่ะท่านนี้ค่ะก็ถือหุ้นอยู่ที่ 30% โดยที่ตอนที่จดทะเบียนนะคะก็ทุน1ล้านบาทนะคะก็แยกออกเป็นทั้งหมด 10,000 หุ้นนะคะหุ้นละ100บาทก็จะเป็นทุนที่1ล้านบาทแล้วก็ดำเนินธุรกิจกันมาหลายปีนะคะแล้วก็มีตอนนี้ค่ะมีกำไรสะสมในบริษัทประมาณสัก2ล้านบาททีนี้ผู้ถือหุ้นก็ประชุมกันนะคะแล้วก็มีท่านหนึ่งนะคะคือลูกค้าท่านนี้ค่ะก็อยากที่จะถอนหุ้นออกนะคะเนื่องจากที่จะไปลงทุนธุรกิจอื่นนะคะทีนี้ก็ได้มีการปรึกษากับผู้ถือหุ้นเก่านะคะว่าจะผู้ถือหุ้นเดิมจะซื้อหรือเปล่านะคะถ้าผู้ถือหุ้นเดิมไม่ซื้อนะคะก็จะไปขายให้กับผู้ถือหุ้นข้างนอกนะคะที่มีความสนใจที่จะมาลงทุนต่อนะคะทีนี้เคสนี้ค่ะลูกค้าโทรปรึกษาว่าในเรื่องของขั้นตอนทำยังไงบ้างแล้วก็ในเรื่องของภาษีมีภาระภาษีอะไรบ้างนะคะพี่เก่งย้อนกลับไปนิดนึงค่ะก็สรุปเคสนี้นะคะลูกค้าเล่าพี่เก่งฟังต่อว่าก็จะเป็นการขายหุ้นให้กับผู้ถือหุ้นเดิมในบริษัทนะคะมาดูตัวราคากันก่อนค่ะว่าตัวราคาของราคาที่จะซื้อขายกันนะคะถ้าเราดูนะคะทุนจดทะเบียนที่1ล้านบาทนะคะแล้วก็มีกำไรอยู่ที่กำไรสะสมอยู่ที่2ล้านบาทนะคะอันนี้ค่ะก็แปลว่าก็จะมีราคาตามบัญชีนะคะอยู่ที่3ล้านบาทณวันนี้นะคะ3ล้านบาทค่ะเราต้องมาดูก่อนค่ะว่าถ้าเราต้องจะมีการขายหุ้นนะคะจะเป็นที่หุ้นละเท่าไหร่นะคะก็เอา3ล้านบาทค่ะหารกลับด้วยที่ 10,000 หุ้นของผู้ถือหุ้นทุกคนนะคะก็จะกลายเป็นว่าราคาณปัจจุบันนะคะ book value ราคาตามบัญชีอยู่ที่หุ้นละ300บาทนะคะแล้วก็ลูกค้าท่านนี้ค่ะมีหุ้นอยู่ในบริษัทนี้ 30% นะคะก็คือ 3,000 หุ้นก็จะเอา 3,000 หุ้นนะคะคูณที่ราคา book value ที่300บาทต่อหุ้นนะคะก็จะเป็นราคามูลค่าของที่ ผู้ถือหุ้นท่านนี้ค่ะจะได้รับก็คือที่ 900,000 บาทนะคะก็คือ 3,000 หุ้นคูณที่หุ้นละ300บาทก็เป็นมูลค่าที่ 900,000 บาทนั่นแปลว่าวันนี้นะคะถ้าผู้ถือหุ้นท่านนี้จะขายหุ้นนะคะราคาขั้นต่ำที่ควรจะต้องได้รับก็คือที่ 900,000 บาทนะคะแต่ว่าอันนี้ค่ะกรณีนี้นะคะที่เป็นการขายหุ้นให้กับตัวผู้ถือหุ้นเดิมของบริษัทนะคะก็ต้องเป็นการตกลงกันนะคะว่าจะขายเท่าที่ 900,000 บาทหรือว่าจะเป็นราคาสูงกว่าหรือต่ำกว่าก็เป็นการซื้อขายกันหลังบ้านนะคะในกรณีแบบนี้ค่ะใน process ของขั้นตอนทางกฎหมายนะคะในเรื่องของบัญชีเองค่ะไม่มีการบันทึกบัญชีในเคสนี้นะคะเนื่องจากว่าเป็นการซื้อขายกันระหว่างผู้ถือหุ้นกันเองนะคะในเรื่องบัญชีไม่ต้องมีการบันทึกบัญชี เนื่องจากทุนหรือว่าตัวกำไรสะสมมันก็ยังอยู่เท่าเดิมนะคะเพียงแค่ว่าเปลี่ยนแค่ผู้ถือหุ้นนะคะทีนี้ค่ะในกรณีแบบนี้นะคะของเคสนี้นะคะผู้ถือหุ้นเดิมนะคะก็มีการซื้อหุ้นของผู้ถือหุ้นท่านนี้ไปนะคะก็ในเรื่องของ process ของเอกสารที่จะต้องไปจดที่กระทรวงพาณิชย์คือเรื่องของการไปอัปเดตตัวบจ.5 นะคะจากสัดส่วนผู้ถือหุ้นมีการเปลี่ยนนะคะเนื่องจากว่าผู้ถือหุ้นเก่าออกนะคะแล้วก็มีหุ้นเดิมก็มีมาเพิ่มให้ทางส่วนผู้ถือหุ้นเก่านะคะแต่เคสนี้ค่ะเนื่องจากผู้ถือหุ้นเดิมมี3ท่านนะคะก็จะต้องมีการเพิ่มผู้ถือหุ้นเข้าไปอีก1ท่านด้วยนะคะเพื่อให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยครบทั้งหมด3ท่านเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของข้อมูลภายในนะคะแต่ว่ากรณีที่เรามีการอัปเดตบจ.5 นะคะเราสามารถจะอัปเดตออนไลน์ได้นะคะกรณีแบบนี้ก็ตอนที่เราไปอัปเดตบจ.5 เนี่ยเราก็จะเป็นการติ๊กในช่องที่ว่าคัดจากสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นนะคะก็จะเป็นวันที่ที่เรามีการสรุปประชุมกันนะคะทีนี้ในเรื่องของแง่การบันทึกบัญชีก็ไม่มีการบันทึกบัญชีใดๆนะคะเนื่องจากเป็นการเปลี่ยนหุ้นกันภายในนะคะถ้าสมมติว่าพี่เก่งยกตัวอย่างอีกแบบนึงนะคะว่ากรณีที่ผู้ถือหุ้นคนที่ขายหุ้นนะคะให้กับบุคคลภายนอกนะคะแล้วก็คนบุคคลภายนอกก็ต้องมาเข้ามาเป็นกรรมการด้วยนะคะสมมุตินะคะอันนี้ค่ะก็ต้องมีการไปจดทะเบียนเพิ่มกรรมการที่กระทรวงพาณิชย์ด้วยนะคะเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของตัวอำนาจกรรมการต่างๆด้วยนะคะถ้าเป็นเคสที่มีเรื่องของการจดเปลี่ยนแปลงที่กระทบเรื่องของอำนาจกรรมการมีเรื่องของกรรมการเข้ากรรมการออกก็ต้องไปจดเปลี่ยนแปลงที่กระทรวงพาณิชย์เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็เป็นเคสที่แล้วแต่แต่ละเคสของแต่ละบริษัทนะคะค่ะทีนี้มาดูเรื่องของกรณีภาษีของตัวกรรมการที่ขายหุ้นออกไปนะคะในเคสแบบนี้ค่ะตัวมีภาษีที่มาเกี่ยวข้องคือภาษีของบุคคลธรรมดาที่เกิดจากการกำไรจากการขายหุ้นนะคะจะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยค่ะ ผู้ถือหุ้นท่านนี้นะคะลงทุนตอนแรกไปที่ 30% ก็ประมาณสัก 300,000 นะคะแล้วก็พอวันที่ขายหุ้นเนี่ยค่ะ ตัวกำไรสะสมที่มันเพิ่มขึ้นมานะคะจาก 300,000 มาเป็นที่ 900,000 นะคะก็จะมีกำไรส่วนต่างก็ต้องไปนำไปเสียภาษีนะคะอันนี้เป็นภาษีของตัวบุคคลธรรมดาประเภท 40 วงเล็บ 4 ชอช้างนะคะอันนี้ก็ต้องไปเสียภาษีบุคคลธรรมดาตอนสิ้นปีด้วยแล้วก็กำไรส่วนนี้ที่เพิ่มขึ้นมาจากการลงทุนนะคะไม่สามารถหักค่าใช้จ่ายได้เลยนะคะต้องนำตัวกำไรไปเสียภาษี โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายในการหักนะคะก็ต้องไปรวมกับวงเล็บอื่นๆถ้าเกิดเรามีรายได้อย่างอื่นด้วยนะคะก็ไปคำนวณตามอัตราของภาษีบุคคลธรรมดานะคะซึ่งหลักการก็คือเหมือนตามที่พี่เกดอธิบายไว้แล้วนะคะคือเรื่องของการคำนวณภาษีบุคคลธรรมดาก็ต้องเริ่มจากรายได้แต่ละวงเล็บนะคะหักค่าใช้จ่ายแต่ละวงเล็บแล้วก็เอามาหักค่าลดหย่อนถ้ากรณีของการขายหุ้นแบบนี้นะคะไม่สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ก็ต้องเสียภาษีทั้งก้อนจากกำไรที่เราได้รับมานะคะเราก็นำตัวเลขรายได้ที่หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วนะคะเหลือเป็นเงินได้สุทธิเท่าไหร่นะคะเอาไปเทียบกับตารางของภาษีบุคคลธรรมดา8ขั้นบันไดนะคะก็จะต้องเสียภาษีให้กับสรรพากรในปีนั้นๆด้วยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นภาพสรุปรวมของกรณีที่เรามีการขายหุ้นนะคะแล้วก็ต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างแล้วก็มีภาษีอะไรมาเกี่ยวข้องบ้างนะคะวันนี้พี่เก่งก็ขอสรุปในคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ